สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ ออกหามิมหาผึ้งเหมือนเดิมนะครับ
สิ่งนี้ใช่ไหมลุง
วันหยุด มาเรื่อยๆแล้วครับ มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมาเจอแล้วครับหนึ่งรัง
สวัสดีครับ
พรานสวนครับ วันนี้มาเจอหนึ่งรังครับ
ใช่ไหมลุง
เมื่อกี้เจอรังหนึ่งครับ แต่ไม่ได้เอาครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ นี่ครับ
เมื่อกี้เจอรังหนึ่งครับแต่ไม่ได้เอา
อยู่บนนี้แหละครับ พรานโดกำลังขึ้นเลื่อยอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรครับ หาแต่ผึ้งหามิมนี่แหละครับ วันหยุด
นะครับ
พาเด็กๆออกหาครับ เพื่อมีรายได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินค่าขนมค่าอะไรบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามชมพรานโดนะครับ พรานสวน นี่แหละครับ เก่งครับ หาผึ้งครับ หามิมเก่ง
ไม่เจอสักรังเลยครับ
พรานสวน ไม่เจอสักรังเลยครับ
มีแต่คนอื่น
มีแต่คนอื่นเจอ โอเคครับ ไปชมกันครับ ครับผม รังนี้ต้องตัด ต้องตัดต้องเลื่อยนะครับ ผึ้งอยู่ปลายนี่เลยครับนี่ นี่ครับ อยู่นี่เลย นี่ครับดำๆตรงนี้เลยครับ
เลื่อยให้มันหักเลยอ่ะ
พรานโด พรานโดอยู่นี่ครับนี่อยู่นี่ กำลังเลื่อยอยู่ครับ นี่เอาแบบไม่ได้ร่นควันนะครับคอยดูมันจะเป็นยังไงครับ เลื่อยไม่ต้องขาดก็ได้ดู โอเคครับรอชมสักครู่ครับ
ออกมาสวยงาม
เพิ่งลงมาแล้วครับ
เห็นไหมลุงเมื่อกี้
ผลงานครับเละ
ดู
เมื่อกี้
รังมันเอียงแล้วดิ โอ้โห
เสียเสีย
นี่รังมันจะหักแล้วเร็ว
อืม
นี่ครับ
มีหลังอันนั้นด้วยหลังนกเอ้ยหลังอันนั้นอะอะไรวะ ที่มันต่อยเอ้ยที่มัน
นี่เกสรนะครับเกสรเนี่ยเหลืองๆเนี่ยครับเกสร
ตำข้าว ตำข้าวตะกแตนตำข้าวนะ
เดี๋ยวรอชมหัวน้ำก่อนครับ
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายครับ
อ่ะมาทางนี้โดตรงกลาง
แล้วก็
เขย่าเลยไหม
ยาวเลย โอ้ โชว์หน่อยหัวน้ำ สวยมากครับเต็มเปรี้ยเลย รังกำลังถอดตรงกลางแล้วครับ สวยงามมากรังนี้ อือหือ โอ้แต่ละรังเนาะช่วงนี้ น้ำหวานนี่ได้เลย โอเคครับไปกันต่อครับ
ถ่ายลุงเนี่ย
สวยมาก รังแรก
ผึ้งมันไม่กัดเลย
ลงตะกร้าเรียบร้อยครับ สวยครับรังนี้ เกือบสุดแล้วมั้ง สวยมากรังนี้นะ รังที่หนึ่งครับของวันนี้ เดี๋ยวไปกันต่อครับยาวๆเลยครับวันนี้ สุดนู่นเลยครับบ้านระหาร ตอนนี้อยู่บ้านด่านอยู่นะครับ คลองข้างหลังบ้านด่าน โอเคครับไปกันต่อครับ ครับผม ผ่านมาเห็นเขาเก็บแตงโมกันเต็มเลยครับ นี่ครับแตงโม มีอะไรใส่เลยครับ นู่นครับ แตงโมที่เขาเก็บเรือนะครับที่เขาไม่เอา ปราณส่วนครับมาแล้ว ไม่มีอะไรมาใส่ครับเพราะมาเพราะว่ามาไม่ได้ตั้งใจ
มันใส่ไม่ได้ชุดนี้มันลื่นแตกเลยด้วย
นี่ เดี๋ยวมัดให้โอเคครับ ครับผม ไปทำอุปกรณ์มาใหม่ครับ เลื่อย เลื่อยต่อไม้ไผ่ ผึ้งช่วงนี้มีแต่อยู่สูงๆครับ มิม
กระโดดเป็นไงรวยไหม
ผึ้งนี่แหละ
รวยไหม
มิมมีแต่อยู่สูงๆเลยครับนี่อยู่ปลายนี่เลยครับ กิ่งมันขึ้นยาก มันต้องเลื่อยเอาครับ เจอหลายรังเลยครับ ที่ต้องเลื่อยแบบนี้ นี่แหละครับนี่ อ่ะลนเลย เอาควันลนเลย ย้อนแสง ให้พรานโดด ลนควันก่อน เพื่อดูจะทำได้ไหม ครับเลื่อย เลื่อยมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่หักยังไม่ขาด บินแม่เริ่มบินว่อนแล้ว เดี๋ยวจะเลื่อยให้ขาดแล้วตกลงมาเลยนะครับคอยดูสภาพครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ออกมาแล้วครับ สวยอยู่ นี่นะโดนไหม นู่นน่ะหัวน้ำฝั่งนู้นน่ะ อืม นิดเดียว เละนิดเดียว ปัดแม่เลย พอได้อยู่ครับรังที่สอง น้ำหวานก็เต็มเหมือนเดิมครับ สวยเลยแหละ
ต้นเนี่ย ขวางไว้อย่างเงี้ย
รังที่สองเมื่อกี้ครับ ถ่ายไม่ได้ครับโทรศัพท์มันตัดมันร้อนมันตัด มันไม่บันทึก อันนี้รังที่สองนะครับ มันก็เละเละนิดหน่อยครับตรงนี้ แต่ก็สวยอยู่นะครับ โอเคครับ มาเอารังที่สามนะครับ รังที่สาม นี่ครับรังอยู่นี่ครับ
เอาไปเอาไป
นี่ครับอยู่นี่ครับ ดำๆนี่ ตัดเหมือนเดิมครับ ต้องเลื่อยลง โอเคครับรอชมสักครู่ครับ ลงมาแล้วครับ สวยหัวน้ำหวานเป็นไงครับ หัวน้ำหวานเต็มไหม โดโดรังถือดีๆเอาไปวางเดี๋ยวขาด หัวน้ำหวานมีไหม อุ้ยน่าเสียดาย
แต่ดีนะหล่นที่หลัง
หัวน้ำหวานยังไม่มีเลย
นี่
มีนิดเดียว เอาตัดเลย
ลมควันไปน้อง
หัวน้ำหวานใหญ่แต่หัวน้ำมีนิดเดียว
เออว่ะใหญ่จัดเลย
เขย่า อืมเขย่าดิ เพิ่งจะเพิ่งจะใส่หัวน้ำ โอเคไม่เป็นไรครับ
หมดแดงมึงอยากกินขี้เหรอ
แค่ไหนก็แค่นั้นเลยครับ
ไหน
มันก็มีบ้างบางรังสวยบางรังไม่สวยโอเคครับ อันนี้รังที่สามครับ รังที่สาม
ชิเด็ด
เดี๋ยวไปเอารังที่สี่ต่อเลยครับที่เห็นไว้อยู่ฝั่งนู้นครับ
นี่เหรอรังที่สามแล้วรัง
โอเคครับไปกันต่อครับ รังที่สี่ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวรอควันก่อน ควันได้ยัง น่าจะเละครับรังนี้เพราะมันอยู่สูง นู่นครับข้างบน
มึงรีบๆตัดเถอะไอ้เหี้ย
นี่ครับ
ตัดมายังไง
ในรังอยู่ไหนโอ้นี่รังอยู่นี่ รังอยู่นี่ครับ เดี๋ยวรอดูน้ำหวานจะมีไหม
อ่ะ
ครับ
อะไรอยู่
น่าจะ
เละเลยครับรังนี้ <laughs> ตกมาจากที่สูง
เอาทิศ หวย
โอ้
เอา
ลังทำไมมันเละ
เอาเอาแม่เอาแม่มันออก
เดี๋ยวอ่ะ
ฟลัดเดี๋ยวเดี๋ยวขาด
เดี๋ยวขยาว
เดี๋ยวขาด มันจะขาดไม่ส่วนน่ะถือน่ะ
ไปออกมาเลย
ไม่ครับแล้ว
เนาะ เอาแม่มันออกก่อน
ไปเลย
ไปยังไงวะ
แม่มันโคตรเยอะเลยนั่นแหละ มึงดูต่อยังไง
สภาพรังที่สี่
ไม่รอด
เละเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยแม่มันบินกวนว่ะเฮ้ย แม่มันเหรอ
กูไม่โดนเลยสักแม่มันบินตมกู
รังที่
เอาแม่กูวะ
รังที่หาไว้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปชมข้างหน้าอีกครับเผื่อมีครับ